สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มา ดูฟุตบอลณ ทุ่งนาดอนสเตเดียมนะครับ สนามนี้ก็ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ ก่อตั้งมา น่าจะหลายร้อยปีแล้วครับ สนามทุ่งนานะครับ ก็ มาดูทักษะของ ฝั่งสองทีมนะครับ ไม่รู้สีไหนเป็นไหนครับปนกันหมุนเอเล่เลยครับ เส้นขอบสนามก็นู่นแหละครับคันเทนาครับ อันนี้ไม่รู้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนครับโอ้โหโกเหนียวมากเลยครับโกเหนียว ถอดเสื้อได้บอลนะครับ กระชากขึ้นมาครับ กระชากขึ้นมา ครับ ล็อกผ่านสองสามคนมานะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ทางฝั่งทิศ ตะวันออกได้บอล ไปทางทิศตะวันตกครับ ฝั่งทิศตะวันตกได้บอลสวนกลับคืนมาครับบัดนี้เอ้ายิง
เต็มเสาโก
บ่เข้าเตรียมเสาโกมาจักเสาอยู่ไสครับเสาก็บ่มี
ตั้งโกขึ้นเลยอ่อย เต็มเป่าเลย
ครับต้องฟังทิศตะวันออกได้บอลนะครับ บกไปทางทิศ ตะวันตก เอ้ายิงมือโกนี่เหนียวครับเหนียวครับ เหนียวแห้งเพราะว่าบ่ได้อาบน้ำคันบ่ได้อาบสัก2-3มื้อเหนียวนี่ขี้ไคลขึ้นเลยครับ เข้าแล้ว เป็นทางทิศตะวันตกชนะบัดนี้ก็เปลี่ยนทีมลงมาใหม่ครับ เมื่อโกทางทิศตะวันตกนี่รู้สึกว่าจะเหนียวผิดปกติน้ำบ่ได้อาบมันคือสิเหนียวเหนียวเบิดโตครับ ได้บอลนะครับทางทิศตะวันออกบวกขึ้นไปครับขึ้นไปเป็นสุดเลยครับขึ้นไปเป็นสุดหลอกอ้าวครับ เหมือนไอ้ ต่อเพื่องอ้าวเข่าครับ เบิ่งครับทางไผสิเป็นผู้ยิงก่อน ท่านยิงฝั่งที่ถูกยิงก็คือต้องเปลี่ยนออกเปลี่ยนทีมใหม่อีกทีมนึงเบิ่งข้างสนามครับทางอัศจรรย์ใต้ห่ม ย่างครับ ไอ้อัศจรรย์นี่มีหลังคาพร้อมครับหลังคาก็เป็นไอ้ใบต้นย่าง แต่ถ้าเป็นช่วงฝนตกก็สนามเนี่ยก็ จะเป็นระบายน้ำดีครับ สนามตัวนี้นะครับ จะระบาย ข้างๆเนี่ยมากองทั้งกลางหมดครับ เป็นบวกบวกคุ้ยเลยครับ นะครับมาแล้วครับทั้งเป็นตกได้บอลครับกระซากขึ้นมา อ๋อเจอทั้งฟิตวินออกสกัดบอลได้ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ถ้าเขาบ่เขาก็เบิ่งบ่ฮู้ครับ มันบ่มีโขเอาเกือบว่างเอา เกือบก็บ่มีครับคัน มีเกือบก็สิเตะอันนี้ก็นี่อยู่นะครับ อันนี้สนามนี่ก็คือ มัน ก่อตั้งมานานแฮงครับ มันก็เลยเป็นหลุมธรรมดาครับ เอาละครับสิ่งสองคนครับ แก้วครับมาลากไปครับ โอ้ ส่วนกันที่คือออกเลยครับ โอ้หน่อยๆเนี่ยไล่บอลนี้ครับ อนาคตไกลครับคันมีคารถ
โอ้ยโอ้ย จับอ่ะ
อ๋อตั้งแต่เป็นยังไงครับกันขั้นดากหมด อ๋อเมื่อก่อนนี่เหนียวแห้งครับทั้งฟิตทั้งเป็นตก อ่านบอลขาดเลยครับ เพิ่นว่าขามข้านนะครับ ทั้งคนเด่นเพิ่นจักข้านเพิ่นอยู่บังใด ขามข้านครับขามไปดาวอังคารเลยทีครับ คันผู้ใด อยากเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนนักกีฬาก็ แจ้งมานะครับบ้านสะพานครับ อยู่ศรีสะเกษอำเภอขุขันธ์ครับผม เอาละครับ ไปแล้วครับ มน ขางเลาะสนามมาครับ โอ้ ตัวน้อยๆนี่บ่ได้ยากนะครับเข้าบอลนะครับ อนาคตทีมชาติไทยนะครับ คันมีคนสนับสนุน
โอ้ยเตะ
เข้าแล้วครับ โก้เอียงครับ เพราะว่ามันก็ ธรรมดาแหละครับ เพราะว่าสนามนี่มันก่อตั้งมานานแฮงหลายมันก็ จะเป็นแนวนี้แหละครับ ก่อตั้งมาแต่บรรพบุรุษ ถึงหน้าเฮ็ดนาก็ต้องเปลี่ยนจากสนามเป็นเฮ็ดนาเลยครับ เป็นสาธารณประโยชน์แฮงครับไอ้สนามฟุตบอลตัวนี้ครับ ปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงงัวก็ได้ครับโอ้แน่นอน เป็นสนามที่สาธารณประโยชน์นะครับเฮ็ดนาปลูกมัน ครับ ล่ามงัวก็ได้ ล่ามงัวล่ามควายนี่ สาธารณประโยชน์เลยครับ เป็น สนามที่ ครบวงจรครับ มือโกเหนียวครับขนาดบ่อยู่นี่ยังยิงบ่เข้าครับ เพราะว่า ต้องใช้ มือโกเหรียญของครับ เหนียวผิดปกติ มือโกน้ำบ่อาบเลยเหนียว อันนั้นก็โค้ชครับ ยืนอยู่ข้างสนามครับมาสั่งการนะครับ มือโกนี่แน่นอนครับ
โอ้อาหำ อาหำนี่ปั้นอันนี้เว้ย
เอานะครับ โอ้เหนียวครับ ตัดสินใจดี การออกมาตัดบอลตัดหยังครับ ตัวน้อยๆ เตะยามใดหมู่ให้เฝ้าแต่โคครับเขาบ่ให้เตะเพราะเหนียวหลาย เอ้าพอสิเข้ามันรอดดาก โอ้เพิ่นหยอกเล่นซื่อๆครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ขอพ่อไปสำนีไปก่อนเดี๋ยว มื้ออื่นสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับนี่ครับวันหลังวันเนาะ